พร้อมแล้วเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ลุงปัน
ตุ้ยเดี๋ยวดูประตูมานะ พอมันเปิดปุ๊บอะ
จริงๆนี่ ครอบครัว
เจ็ดหรือว่ารวม
หก
สี่กับสาม
หกขวบ
แต่ถ้าไป multiverse อื่นน่ะไฟแดงแปลว่าไป แต่ถ้า multiverse นี้
พี่ฝนเป่าเค้ก เป็นไงวะ
อ๋อ เอาไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เช็คของก่อนเช็คของ ถุงเปล่าหรือเปล่า อันนี้ของลุงติ๊กอันนี้อันนี้อันนี้ของลุงติ๊กอันนี้ของ
คนเลยนะนะคะนะคะทุกคนรักหนูและขอให้หนูเป็นเด็กดีตลอดไป ของฟ้านะคะไม่ใช่ของขวัญนะคะ โอ้ยของเยอะมากเลยอะ โต้ด้วย
เดี๋ยวไปเก็บที่บ้านให้นะคะโอเคนะคะ
ของที่ของหนูอยากบอกว่าแม่อยากได้นี่นาหนูรักแม่มากเลยค่ะ
โอ้โห ที่บ้านไม่มีเลยอ่ะ ลุงติ๊กรู้เลยว่า
ใช้งานได้เลย
จะมีนะพูด
เรียนด้วยค่ะอันนี้คือค่ายเพชรสกุชชี่นะคะ นี่ค่ะดู
ไม่มีอ่ะ
โล่งเลยมีสองใบยังโล่ง
ไม่ใช่พูดผิดห้าสิบ
ห้าสิบ ไม่มี
ไม่มีหมด ไม่จอยมีไหม
ไม่มี
มีจอยมี
มันหยิบทีเดียวห้าเลขเลย
สี่สิบห้า
มีค่ะ เอาเอาเมสี่อันแล้วเอาเมก็บิงโกแล้วดิ
ไม่ชนะ
เลขเจ็ดเลขสิบห้าเลขสี่สิบห้าเลขเจ็ดสิบห้าค่ะ
ชนะ
รางวัลคืออะไรคะรางวัลรางวัลคืออะไรคะ
คือเลขต่อย
ไม่ต่อ
เธอว่าเอาแบบเรามาม่าเราจะมา เราจะจะมีรางวัล
รางวัลก็คือเราจะไปปาร์ตี้มาม่ากันหรือเปล่าคะ